ตัวนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ คู่หนึ่งนี่ได้โลเลยเด้คันแม่นอันนั้นน่ะ ตัวใหญ่หั่น คันตัวน้อยก็เก้าขีด ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ พร้อมปล่อยออกละ โลหนึ่งเจ็ดสิบพัน ใครสนใจก็ทักมาได้ นี่ก็กบรุ่นกลาง นี่ปลา หัวท้ายงาม ความเป็นหวก เป็นนี่ค่ะ เป็นตนเป็นโต นี่ถ้าแข็งแรงหน่อยหนึ่งแล้วก็จะปล่อยออก เพราะว่าเป็นสั่งไว้เด้ละสองคน เดี๋ยวคันมันแข็งแรงแล้วจะโทรหาเด้อ